โอ้เฮ็ดหยังเอื้อยนี่
เอ้ยกำลังสิปอกบักม่วงกินน้ำบ่
ก็อยากอยู่หั้นแหล้วมันสมบ่ล่ะ
บ่สมเด้เนื้อหลาย
บ่
พอกินอยู่
โอ้ข่อยบ่ทันกินดอกเพราะว่า มันท้องไส้ข่อยมันบ่ดีแหม
เอา เป็นหยัง
เจ็บท้อง อันไปหาอันเว้าแล้วก็มื้ออื่นเจ้าว่างอยู่บ่
ว่างโยเป็นหยัง
ข่อยอยากให้เจ้าพาข่อยไปหาหมอหั้นแหล้ว อันเพิ่นนัดฟังผลแหม
บ่
อืม
ไปเช้าหรือไปเที่ยง
ไปว่างเช้านี่ล่ะว่าง9 โมงนี่ล่ะเอื้อย
ได้
แต่ว่าข่อย ย้านเฮ้ย
อย่าง
ย้านแล้วไปฟังผลหาเขาบอกว่าอั่น เป็นมะหลงมะเร็งโอ้ยย้านข่อยเป็นลมอยู่
โตสิย้านเฮ็ดหยัง ประกันที่โตเฮ็ดไว้ตรวจพบมะเร็งครั้งแรกอ่ะเขาจ่ายเป็นล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งพุ่นนะ
อืม ตาย ก็ได้อีกล้านหนึ่ง รวมแล้วเป็น2 ล้าน ท่านน่ะรีบรีบเอา
2 ล้าน
เออ
ข่อยตายจังสิได้2 ล้าน
2 ล้านโตนั้นรีบเอา มันสิมีที่ไหนเงินตั้ง2 ล้านน่ะฉันรีบเอา
โอ้2 ล้าน ให้รีบเอา
เออ